สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ หลังจากที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ เราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากนะครับ ด้วยหลักการและก็ประสบการณ์ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ วันนี้นะครับก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mazda CX สามสิบ นะครับได้นำรถมาให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียง เดี๋ยวผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคในการสร้างมิติและเวทีเสียงในรถ Mazda CX สามสิบ คันนี้นะครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับในรถ Mazda CX สามสิบ นะครับระดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับ เราก็ต้องมาทำโครงสร้างและพื้นฐานให้มีความแข็งแรงโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับ วันนี้เราได้เลือกใช้แผ่น damp นะครับซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อแคลิเบตนะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection นะครับเวลาลำโพงทำงานนะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับเบื้องหลังในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับในรถ Mazda CX สามสิบ คันนี้นะครับเรามาดูครับหลังจากที่เราทำการถอดแผงประตูมานะครับเราก็จะเห็นตำแหน่งในการติดตั้งตัวลำโพง MidRange นะครับในส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นลำโพงนะครับที่มากับทาง dealer นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด สาม นิ้วนะครับตัวนี้นะครับเห็นนะฮะโครงสร้างก็เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับกำลังวัตต์ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ สี่ โอห์มนะครับวันนี้เราก็ได้ทำการถอดออกมานะครับแล้วก็ทำการสร้างตัว spacer ขึ้นมาใหม่ นะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพงชุดใหม่เข้าไปนะครับซึ่งมีไซส์ขนาด สี่ นิ้ว พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไปในระบบนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและเวทีเสียงดูนะครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับเบื้องหลังในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับในรถ Mazda CX สามสิบ กันนี้นะครับเรามาดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับนะครับอันนี้ก็เป็นตัวโครงสร้างนะครับลำโพงเดิมๆนะครับที่มากับทาง dealer นะตัวนี้นะครับนะครับซึ่งมีไซส์ขนาด สาม นิ้ว นะครับ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ สี่ โอห์มพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราถอดเจ้าตัวลำโพงปุ๊บเนี่ย spacer เราต้องถอดออกมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เราก็ได้ทำการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อมารองรับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพงนะครับ ซึ่งมีไซส์ขนาด สี่ นิ้ว ของเดิมที่มากับทาง dealer นะครับ มีไซส์แค่ สาม นิ้วนะครับ เราก็ได้ทำการออกแบบนะครับพร้อมทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp และนอกจากนั้นนะครับ เราก็ยังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไปในระบบนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ เราได้นำเทคนิคในการสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับ เข้ามาติดตั้งในรถ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ คันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เรายังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับของทางค่าย Alpine นะครับ เพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำการทดสอบฟังดูนะครับ ให้ให้สังเกตนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีครับ ถ่ายทอดมาได้โดดเด่นนะครับ เสียงคนร้องน้ำโปร่งใสกังวานนะครับ ไปแหลมนี่พิ้วนะครับ เดี๋ยวไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. Just once, can't we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong? Just
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ถ่ายทอดได้โดดเด่นนะครับ มี layer นะครับ เสียงคนร้องน้ำโปร่งใสกังวานนะครับ ถ่ายทอดมาเป็นธรรมชาติมากนะครับ การฟังเราก็ได้หลากหลายสไตล์นะครับ ทั้งๆตัวลำโพงเราแค่ลำโพงแค่ สี่ นิ้วนะครับ แต่เราได้การ setup ที่ดีนะครับ การออกแบบติดตั้งนะครับ เพื่อให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ อยากจะได้มิติและวิธีเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับ งบประมาณไม่สูงมากนะครับ ก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ แล้วท่านจะพบกับเทคนิคในการออกแบบติดตั้งที่แตกต่างจากที่อื่นสิ้นเชิงนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ คันนี้ก็ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับและขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ